Mate Pad Pro ของ Huawei แท็บเล็ตที่จะมาเป็นคู่แข่ง Galaxy Tab S และ iPad Pro จะมีสเปคเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมา เล่าสเปคให้ฟังกันครับ ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานมั้งผมเห็นข่าวข่าวหนึ่งเขาบอกว่า Huawei เนี่ยได้ออกแท็บเล็ตตัวใหม่นะครับมันมีดีไซน์ที่ผมต้องการนะผมก็เลยมีความหวังว่าอยากจะให้ Huawei กับ Google นะครับเขากลับมาทำงานร่วมกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแท็บเล็ตตัวนี้นะครับมันมีดีไซน์ที่ผมต้องการก็คือกล้องหน้าของเขาเนี่ยจะอยู่ด้านบนทางซ้ายนะครับเวลาเราจับถือ ก็คือการเจาะรูเข้าไปนะครับทางด้านบนเพื่อให้กล้องเนี่ยเป็นรูบุ๋มๆเข้าไปข้อดีของเขาก็คือเวลาเราเอาไปสตรีมเกมนะครับ เราก็สามารถเปิดกล้องหน้าโดยที่มือเราเนี่ยไม่ไปโดนกล้องนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งผมก็อยากจะสตรีมเกมในเพจของผมนะครับผมก็ใช้มือถือแค่เครื่องเดียวเลยเป็นมือถือ Android เครื่องเดียวเลยนะครับในการสตรีมเกมไลฟ์เกมนะครับในเพจมือถือเนี่ย แน่นอนผมเล่นเกมเนี่ยยังไงไงมือผมต้องไปบังกล้องแน่นอนแต่ถ้าเป็นรูปแบบของแท็บเล็ตนะครับถ้ารูมันอยู่ข้างบนเนี่ยรับรองเลยว่าเปิดกล้องหน้าได้ด้วยนะครับแล้วก็ live stream ได้นะครับเรื่องของสเปคหน้าจอเขาจะเป็น Super AMOLED นะครับ 10.8 นิ้วก็ใหญ่ค่อนข้างโอเคเลยนะความละเอียดอยู่ที่ 2560 คูณ 1600 หน้าจอ 2K นะครับอัตราส่วน 16:10 กล้องเป็นวงแหวนนะครับอยู่ทางซ้ายนะบอกว่ากว้างประมาณ 4.9 มิลลิเมตรนะครับ รองรับการใช้งานของ M Pen ด้วยนะครับโฆษณาของเขาเนี่ยเขาสามารถที่แบบว่าเอาแตะบนตัวเครื่องแล้วก็ชาร์จแบตนะครับตัวเครื่องกับตัวปากกาเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบเหมือนเป็นแถบแม่เหล็กนะครับก็สามารถติดกันได้นะครับจะมีทั้งรุ่น Wi-Fi แล้วก็รุ่น ใส่ซิมได้นะครับหรือว่าเรียกว่า LTE นะครับผมจะใช้ CPU เป็น Kirin 990 นะครับ EMUI 10 นะครับ Based on Android 10 เขาบอกว่า Based on Android 10 ถ้าเป็นแบบนี้ได้เนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ สามารถต่อกับ PC ได้นะครับผมคือ Huawei เนี่ยอย่างรุ่น Mate X อะไรเงี้ยคือมันต่อกับ PC ต่อกับโน้ตบุ๊กได้แบบค่อนข้างโอเคเลยนะครับอยู่ใกล้ๆคอมพิวเตอร์เราสามารถเชื่อมต่อกันได้เลยส่วนแบตเตอรี่นะครับให้มา 7,250 มิลลิแอมป์ให้ Super Charge 40 วัตต์ด้วยนะมี Wireless Charge อีกหนึ่งหานะ Wireless Charge อยู่ที่ 15 วัตต์ก็ถือว่าโอเคแรงเลยนะ Reverse Wireless Charge ก็คือชาร์จให้คนอื่นเนี่ย 7.5 วัตต์นะครับโอ้ใช้ได้นะครับมีสีขาวสีดำสีเขียวแล้วก็สีส้มนะครับดูราคานี่จะเป็นราคาที่จีนนะครับยังไม่ได้เป็นราคาไทยนะราคาไทยก็อาจจะบวกประมาณสัก 2,000 ผมคิดว่านะ ตัว Ram 6 ROM 128 นะครับ Wi-Fi จะอยู่ที่ 14,000 Ram 6 แล้วก็ ROM 128 ถ้าเป็นตัวใส่ซิมได้เนี่ยประมาณ 16,000 นะครับ Ram 8 ROM 256 เนี่ยราคา Wi-Fi จะอยู่ที่ประมาณ 14,600 นะครับ ตัวที่ใส่ซิมได้เนี่ยจะราคาประมาณ 19,000 ก็เตรียมเงินไว้เลยครับ ถ้าเป็นเข้าไทยเนี่ยผมว่าน่าจะบวกอีกประมาณสัก 2-3,000 บาทนะครับผมคิดว่าการดีไซน์แบบนี้มันเหมาะสำหรับสตรีมเมอร์มากๆเลยใช้แท็บเล็ตเครื่องเดียวคือไม่ต้องการใช้โน้ตบุ๊กในการที่ว่าเอามาสตรีมเปิดกล้องหน้าให้แฟนคลับได้ดูหน้าเราด้วย ผมข้ามสเปคกล้องไปได้ยังไงเนี่ย กล้องหลังเนี่ยจะมี 13 ล้านพิกเซล กล้องหน้านะครับจะเป็น 8 ล้านพิกเซลนะครับ ก็เตรียมรอลุ้นแล้วกันว่าจะเข้าไทยเมื่อไหร่ ส่วนตัวผมคิดว่าเหมาะสำหรับสตรีมเมอร์เหมาะสำหรับเกมเมอร์มากๆเลยนะ ใช้แท็บเล็ตตัวเดียวสตรีมได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาไปลงคอม เอาไปลง OBS ให้ยุ่งยาก นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ก็มาเล่าสเปคให้ฟังกันคร่าวๆแบบนี้แล้วกันนะ ไปละ บ๊ายบายครับ